สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2021 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ ยังอยู่ในหัวข้อ 100 วิธีทำให้ชีวิตเรียบง่าย ซึ่งนำมาจากหนังสือที่เขียนโดยคุณจอยไมเออร์ วันนี้จะเป็นวิธีที่2ที่จะทำให้ชีวิตของเราเรียบง่าย ก็คือ จงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ มีคนกล่าวไว้ว่า ความพึงพอใจหาใช่การเติมเต็มด้วยสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ แต่คือการที่คุณตระหนักว่าสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นมีมากมายเพียงใด ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 5 กล่าวไว้ว่า ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ท่านจงพักจากการรักเงิน อีกทั้งความโลภละโมบ ตัณหา ความอยากได้ซึ่งทรัพย์สมบัติของโลกนี้ แต่จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ ทั้งสภาพความเป็นอยู่และสิ่งของที่มี เพราะว่าพระเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย ความมั่งคั่งแห่งวัฒนธรรมตะวันตกได้ทำให้ความโลภโมโทสัน อยากได้สิ่งของของคนอื่นแพร่ลามไปทั่ว ผู้คนโหยหาสิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่ตลอด แต่ก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ตนได้เป็นเจ้าของแล้ว คนที่เรียบง่ายนั้นคือคนรู้จักพอใจ ไม่โหยหาสิ่งใดเพิ่มเติมอีก แต่เขารู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่อย่างเต็มที่ เขาไว้วางใจว่าพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งอื่นๆให้ในเวลาอันสมควรเอง การมีมากขึ้น ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น อย่างที่โลกนี้ต้องการให้เชื่อจริงหรือ คำตอบก็คือไม่ใช่เลย ที่จริงแล้วยิ่งเรามีมากเท่าไร เราต้องเหนื่อยมากขึ้นเพื่อคอยดูแลรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้ เราอาจคิดว่าการมีมากขึ้น อาจทำให้ชีวิตเราสบายขึ้น แต่ที่จริงแล้วบ่อยครั้งมันกลับทำให้ชีวิตประจำวันของเราซับซ้อนขึ้น พระบัญญัติข้อที่ 10 สอนเราว่าอย่าโลภ อย่าปรารถนาสิ่งของของเพื่อนบ้าน และอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 11 ว่า ท่านได้เรียนรู้ที่จะพอใจในฐานะที่เป็นอยู่ การได้ยินถ้อยคำแบบนี้ย้ำเตือนให้เรานึกถึงความเรียบง่ายนะคะ และทำให้เราได้รับความเล้าโลมใจ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การมีข้าวของต่างๆไม่ใช่เรื่องผิด แต่การโลภอยากได้สิ่งของเหล่านั้นเป็นเรื่องผิด เมื่อใดที่เรารู้สึกไม่มีความสุขถ้าไม่ได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้น เท่ากับเรากำลังโลภแล้ว เราควรพัฒนานิสัยที่จะทูลสิ่งต่างๆ ที่เราอยากได้จากพระเจ้า และเชื่อว่าพระองค์จะประทานให้เราในเวลาอันสมควร ถ้าพระองค์ทรงเห็นชอบ การรับมือกับชีวิตเรียบง่ายเช่นนี้จะช่วยให้คุณมีความสุขกับชีวิตได้ ชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ใครที่อยากเป็นสุขกับชีวิตก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นสุขกับการเดินทาง ซึ่งเต็มไปด้วยการรอคอย ในท้ายที่สุดเมื่อเราบรรลุจุดหมายปลายทางแห่งหนึ่งแล้ว มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางแห่งใหม่อีก ดังนั้นถ้าเราไม่รู้สึกเป็นสุขกับการเดินทาง เราก็จะไม่มีทางเป็นสุขกับชีวิตได้เลย จงตัดสินใจที่จะเริ่มมีความสุขอย่างเต็มที่กับสิ่งที่คุณมีอยู่ จงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้น และพอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ